นางเอกดังโพสต์โวยนนกุลหลังประกาศออกสื่อคุยแอฟทักษอรจริง สำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใสนนกุลชานนท์ที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ากำลังคุยอยู่กับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรและตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่เรียกแฟนแต่ก็มองอนาคตไกลถึงขั้นแต่งงานแล้วท่ามกลางการแสดงความยินดีจากบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมากและอีกหนึ่งเพื่อนสนิทของนนกุลอย่างมุกวรณิตได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยน่ารักอะแต่นี่ยังแค้นนนอยู่นะที่แฟนมีตนนให้มุกวอเล่นวิ่งกระสอบแต่เล่นเกมทายใจกับพี่แอฟปอลอแต่น่ารักมากชัดเจนเท่มากเว้ยฮ่าฮ่าฮ่างานนี้นนกุลก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าทำให้แค้นได้แปลว่าตอบโจทย์ตรงชื่อเรื่องเราละหลังจากนั้นชาวเน็ตได้เข้ามาแซวด้วยว่าเพื่อนให้วิ่งกระสอบคนที่ชอบเล่นเกมทายใจเอ็นดูมุกฮ่าฮ่าฮ่าเราอยู่ในเหตุการณ์ค่ะเอ็นดูมุกสุด
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ